สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องปักษามีเรื่องเล่าวันนี้ปักษาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับก่อนจะฟังปักษาเล่าเรื่อง ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับท่านที่มาร่วม การกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทำให้ผมปักษาคนนี้ได้กินตะไคร้นะฮะ ขอบคุณมากๆครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ แม่ย่านาคนะครับผม หรือแม่นาคพระโขนงครับผมตามที่มี อยู่ตรงนี้นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับผมรูปปั้นของแม่ย่านาคเลยนะครับผม ครับเป็นของหลวงพ่อองค์ไหนอะไรยังไงผมไม่ขอพูดนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการ ไปก้าวล่วงนะครับผม ล็อกเก็ตนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับว่ามีประสบการณ์ครับผมมีประสบการณ์แน่นอนนะครับ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เรียกว่า ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะคลิปนี้ นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ ล็อกเก็ตนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเล่าประสบการณ์เลยแล้วกันนะฮะ หรือจะเอาไปเล่าตอนหลังดีกว่านะครับ วันนี้แน่นอนครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับความเชื่อเรื่องของแม่นาคพระโขนงนะครับเกี่ยวกับตัวผมนะฮะความรู้สึกเกี่ยวกับเป็นความรู้สึกของผมนะครับในคลิปนี้นะ ช่องนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นการ พูดแบบด้นสดนะครับคิดได้แล้วพูดเลยนะครับไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ครับมันก็จะมีการสะดุดนิดนึงนะฮะมันเป็นการรวบรวมนะครับคลิปนะครับ VO ประวัติต่างๆนะครับตามเว็บไซต์ต่างๆใน YouTube ก็ดีนะครับนู่นนี่นั่นนะผมก็ดึงเอามานะครับผม มาประกอบในการพูดแล้วก็เป็น คำพูดของผมเองด้วยนะครับผม ในการใส่ลงไปตรงนั้นนะฮะ พูดถึงแม่นาคพระโขนงนี่ก็ต้อง หลายๆคนนะครับไม่มีใครไม่รู้จักแม่นะครับ ทุกคนรู้จักกันหมดนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับผม มีผู้คนหลั่งไหลไปกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับก็ไปกันที่วัดมหาบุตรนะครับ ใน คลองพระโขนงนะครับข้างคลองพระโขนงนั่นเองนะครับก็ได้ไปที่วัดมหาบุตรกันนะครับมากมายนะครับผมคนก็ไปกันนอกจากจะไปกราบพระในวัดมหาบุตรแล้วนะครับก็ยังไปที่ศาลของ ย่านาคนะครับผมคนที่นั่นจะเรียกว่าย่านาคนะครับผมแต่สำหรับล็อกเก็ตนี้นะครับเขาเขียนหน้าล็อกเก็ตว่าแม่ย่านาคนะครับผมแต่สำหรับผมจะเรียกว่าแม่เท่านั้นนะครับ คือจะรู้กันนะครับ ของผมเนี่ยต้องบอก ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมมีแม่อยู่ทั้งหมดนะครับ4แม่ครับผม แม่ย่านาคถือว่าเป็นหนึ่งในสี่นะครับผมแต่จะเป็นแม่ที่ผมพกติดตัวตลอดนะครับ คือไปไหนไปกันนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับก็ เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเนี่ยนะครับหรือ ที่ทุกคนเรียกกันว่าย่านาคนะครับผม ก็มีเรื่องเล่าเนี่ยมากมายจริงๆนะครับมีการเขียน โดย หลายๆท่านนะครับมีการเขียนมีการบรรยายเอาไว้นะฮะบางท่านก็บอกว่าเป็น เรื่องราวของลูก แม่นาคเนี่ยไป หลอกชาวบ้านว่าเป็นผีแม่นาคแล้วผีแม่นาคนี่เฮี้ยนมากเพราะเมื่อไม่อยากให้ สามีของแม่นาคเนี่ยมีแฟนใหม่นะครับผมประมาณนั้นนะครับแต่สามีของแม่นาคเนี่ยยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับบางคนก็บอกว่าชื่อนั่นชื่อนี่นะครับผมก็เลยไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นนะครับจะเจาะจงชื่อก็ไม่ได้นะครับผมแต่ชื่อแม่นาคทุกคนเรียกกันผมก็เลยเรียกว่าแม่นาคนะครับผม ทีนี้นะฮะ ส่วนสามีแม่นาคเนี่ยไม่รู้ชื่อก็เลยไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องราวของเขานี่ก็ มีไม่มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า ตามประวัตินะครับผมในไม่ว่าจะเป็นในหนังในละครหรือในวัดมหาบุตรเองก็ตามนะครับก็เรียกว่า มากนะครับหรือพ่อมากนั่นเองนะครับผมแล้วทั้งแม่นาคและพ่อมากเนี่ยก็มีลูกชื่อว่าแดงผมขอเรียกว่าพี่แดงนะครับผมเพราะว่า เขาเกิดมาก่อนผมก็คือถึงเขาจะเป็นทารกนะครับเขาก็เกิดมาก่อนผมอยู่ดีนะครับ เรียกว่าพี่แดงแล้วกันนะครับ ก็มีรูปปั้นอยู่คู่กับแม่ด้วยนะครับเป็นการปั้นขึ้นมาทีหลังนะครับผมโดยช่างคนเดียวกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับรูปปั้นนะครับผมของแม่นาคนะครับผมหรือย่านาคที่ทุกคนเรียกกันนะครับที่วัดมหาบุตรเนี่ยมีอาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ ใช้ดินอาถรรพ์นะครับหรือดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยปั้นขึ้นมา ครับเมื่อสักครู่มีเสียงหมาเห่านะครับมันรำคาญนะฮะ ก็เราอยู่กันในเรื่องของดินนะครับ ดินที่เอามาใช้ปั้นแม่ย่านาคเนี่ยทุกคนก็รู้กันแล้วนะครับว่า เป็นดินแบบเป็นดินเจ็ดป่าช้านะครับผมดินเจ็ดป่าช้าก็คือดินที่อยู่ในหลุมของศพที่ฝังเอาไว้นะครับทั้ง7ที่นะครับผมนั่นเองนะครับคือเขาว่ากันมาอย่างนั้นนะครับ แล้วในดินเนี่ยก็จะมีผงกระดูกต่างๆที่ย่อยสลายเป็นอยู่ในหลุมนะฮะแล้วนะครับผมก็เอามาปั้นขึ้นรูปนะครับแล้วคนที่ปั้นเนี่ยก็ปั้นเอาไว้เฉยๆแล้วก็ตั้งเอาไว้ ที่ต้นไม้นะครับผมแล้วก็มี เหมือนมีอีกท่านหนึ่งมาทักว่าทำไมไม่เอาไปไว้ในศาลให้ดีก็มีการตั้งศาลขึ้นมานะครับผมและสุดท้ายนะครับ ก็ได้มีการยกเข้าไปไว้ที่วัดมหาบุตรนั่นเองนะครับแล้วก็ได้มีศาลให้ ทุกๆคนได้กราบไหว้กันนะครับ ส่วนเรื่องของความอาถรรพ์นะฮะแล้วก็ตำนานต่างๆของ แม่ย่านาคที่ยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้นี่หลายๆคนก็บอกกันมานะครับว่าแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นผู้หญิงธรรมดาเป็น คนหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็เป็นลูกสาว ของ คนผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะลูกสาวผู้ใหญ่บ้านทำไมจะต้องทำนาทำไร่ทำสวนเองด้วยนะฮะ มันทำให้ผมมันงงนะฮะ ครับผมแต่เขาว่ากันว่าแม่ย่านาคเนี่ยทำนาทำไร่ทำสวนเองนะครับ ก็คือทำทุกอย่างหากับข้าวหุงข้าวทำกับข้าวกินเองไม่มีใครมาช่วยเลยนะฮะแต่เป็น ลูกของผู้ใหญ่บ้านนะฮะในละแวกนั้น แต่การเล่าของเขาเนี่ยเขาเล่าว่าแบบเหมือนเป็นผู้หญิงนะฮะทำงานอยู่คนเดียวนะครับญาติพี่น้องไม่มีผมก็ไม่เข้าใจงงเหมือนกันนะฮะ หรือว่ามาอยู่กินกับสามีแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอหรืออะไรยังไงนะครับไม่เข้าใจนะก็อยู่กับสามีสองคนญาติไม่มีสักคน นะครับ แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่ามีลูกอยู่ประมาณ3คนแต่ลูกก็ไม่มาช่วยแม่ ทำงานทำอะไรเลยนะฮะก็ ในคลิปจำลองภาพก็ไม่มีก็เลยงงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะเรามาพูดเรื่องของ ความเชื่อแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครทันนะฮะตอนที่แม่ย่านาคมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่มีใครทันสักคนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแค่การเดาการสมมุติตามหลักฐานที่เขียนจากคนคนหนึ่งส่งต่อกันมานะครับมันก็เป็นแค่การเดา เท่านั้นนะครับผม เรื่องจริงเป็นยังไงก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีใครที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรดีอะ แก้ปริศนาของแม่ย่านาคได้เลยจนปัจจุบันนี้ ฉะนั้นนะครับผมก็พูดเรามาพูดเรื่องของความเชื่อกันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยคนเนี่ยก็ได้เจอกับเรื่องราวลึกลับกันอยู่มากมายนะฮะเรื่องว่าไม่ว่าจะเป็นการขอนะครับผมหรือรูปภาพนะฮะบางคนนะครับบอกว่าแม่เนี่ยไปเข้าฝันนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ให้ช่างวาดรูปมา และรูปที่วาดเนี่ยไม่สามารถเก็บไว้ที่บ้านได้นะครับจะต้องเอามาถวายที่วัดมหาบุตร เอามาไว้ที่ศาลเท่านั้นนะครับผม และทุกคนนี่ก็สุด ทั่วสารทิศนะครับก็จะมีแต่รูปนะครับผมของ แม่ย่านาคเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ผมขอเรียกว่าแม่นาคแล้วกันนะครับจะได้เป็นไปในบรรทัดฐานเดียวกันนะฮะ เยอะมากๆนะครับผมแต่ละรูปนี่ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ามันแล้วแต่จินตนาการของคนแต่ละคนที่เห็นกันไปนะในฝันนะครับส่วนตัวผมยังไม่เห็นครับเพราะว่ายังไม่เคยไปกราบแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ คือก็ได้ดูในรายการต่างๆนะครับแล้วก็เอามาพูดประกอบเรื่องของ แล้วก็เรื่องของคุณ ดาราที่ว่าเป็นลูกของเป็นต้นตระกูลของ แม่นาคนะครับด้วยนะครับก็ได้ดูเรื่องราวที่เขาเล่านะครับ ก็ได้ฟังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ เป็นจริงๆแล้วเนี่ยผมมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมด้วยนะครับแต่ว่าก็ ขอรวมๆแล้วกันนะครับคนก็ไปขอแม่นะครับ ขออะไรกันบ้างนะครับก็คือแน่นอนครับ พระเอกตลอดกาลเลย หวยครับผมไปขอหวยกันเยอะมากนะครับ ก็ถูกกันไปอะไรกันไปขอความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้กันไปนะครับขอไม่ให้ลูกเป็นทหารก็ได้ไปขอลูกก็ได้ลูกนะครับผมขอแฟนก็ได้แฟนอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ไปกันนะครับแล้วก็ไปขอนะครับผมส่วนศาลเก่านั้นก็ไม่มีใครเก็บเอาไว้ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ เพราะว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ไม่ทันเรื่องราวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็นการรับช่วงต่อกันมาหมดนะครับ เป็นการส่งต่อกันมาทุกวันนี้ไม่มีใครรู้เรื่องนะครับผม ราวที่เก่ากว่านี้แล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็ คงเหลือไว้แต่เนี่ยครับ รูปปั้นของแม่นะครับที่เรา ได้ไหว้กันได้อะไรกันนะครับคือผมจะไม่ขอใช้คำว่ากราบไหว้บูชานะครับเพราะว่ามันจะดูว่า ผมว่าไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ากราบไหว้บูชาเนี่ยควรใช้กับพระพุทธรูป นะครับ ดีกว่าเนาะ ขอใช้คำว่า ไหว้เฉยๆนะครับไหว้แบบไหว้เหมือนเราไหว้แม่ไหว้พ่ออะไรประมาณนี้ครับแต่แบบกราบบูชาสักการะตรงนี้ผมไม่ขอใช้แล้วกันนะขอใช้คำว่าไหว้เนาะเหมือนเราไหว้ผู้ใหญ่คนนึงที่เราเคารพนับถือ เราก็ก้มไหว้ประมาณนี้ครับ ครับผมดีกว่าก็คนได้ไปไหว้กันอยู่เยอะนะครับผมมากมายมีการไปแก้บนนู่นนี่นั่นกันนะครับก็เยอะแยะนะครับผม แล้วก็ได้เจอกับตัวเหมือนกันนะครับคือล็อกเก็ตนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ก็ผมก็ได้เช่ามานะครับ ในตอนนั้นนะครับแต่ก็ไม่ต้องบอกว่ามาจากไหนราคาเท่าไหร่แล้วกันเนาะ ก็ได้เจอกับ ปาฏิหาริย์นะครับของล็อกเก็ตนี้มันจะเรียกปาฏิหาริย์หรือจะเรียกผมคิดไปเองก็ได้นะก็นั่นแหละถึงบอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผมหรือรับชมตรงนี้ นะครับใช้เยอะๆนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ คือวันนั้นน่ะผมใส่แม่ไว้เนี่ยนะครับเป็นอย่างเงี้ยเลี่ยมอย่างนี้เลยตอนวันแรกที่ได้มาผมก็เลี่ยมเลยนะครับ ก็ใส่แม่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ผมเนี่ยฮะมันเป็นกระเป๋าสะพายครับผมสะพายข้าง ครับแล้วผมลืมรูดซิป ก็พกไปไหนมาไหนตลอดนะครับ แล้วผมเนี่ยลืมรูดซิปวันนั้นลืมนะครับแล้วก็ แม่ร่วงลงไปดีนะฮะผมแบบ อีกนิดเดียวจะตกลงท่อน้ำนะครับ แล้วนึกออกไหมครับว่ามันเป็นท่อน้ำที่เขาซีลด้วยปูนซีเมนต์น่ะ บอกเลยว่าถ้าตกไปก็คือทิ้งเท่านั้นเลยทำอะไรไม่ได้จริงๆ อีกนิดเดียวตกครับ กลิ้งไปกึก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  เลี่ยมพลาสติกโป่งๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะครับ ดูใกล้ๆเนาะจะได้ชัดๆ โอเคขออนุญาตนะครับ ไม่ชัด อ่ะ เนี่ยฮะ ครับ เห็นชัดเนาะ อันนี้เป็นรูปปั้นแม่เลยนะฮะครับ ด้านหลังก็มีการฝังตะกรุดเงินนะครับแล้วก็หลวงพ่อโตครับ แล้วก็เขาก็ทำประดับให้ดูสวยงามหน่อยเป็นรูปหัวใจ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ผมเดาว่าเรื่องราวของ แม่นาคเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักกันนะครับเขาก็เลยทำเป็นแบบรักแท้นะครับเขาก็เลยทำเป็นรูปหัวใจนะล้อม ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นรูปปั้นแม่เลย ในที่ให้เลือกกันนะครับก็มีเป็นแบบรูปปั้นนะครับผมกับแบบรูปนะฮะแต่รูปมีเยอะมากผมก็เลยเลือกเอาเป็นรูปปั้นมานะครับผม เพราะผมชอบเป็นแบบรูปปั้นมากกว่า ครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะเป็นเพราะว่าคนนะครับผมที่เขาปั้นขึ้นมาเขาปั้นด้วยใจจริงๆเขาตั้งใจปั้นออกมาจริงๆในตอนนั้นนะครับ มันเป็นงานมือเนาะก็ต้องผมยอมรับว่าผมชอบนะครับ ผมชอบมากกว่ารูปภาพวาดเนาะ โอเคทีนี้นะครับก็เกือบร่วงนะครับล็อกเก็ตอันเนี้ยคุณคิดดูเดี๋ยวว่าเป็นเลี่ยมแบบเนี้ยแล้วลื่นอ่ะ ลื่นมากนะครับหลุดออกไปจากปุ๊บไปเลยแล้วก็แบบ ไปถนนปูนน่ะแล้วกลิ้งไปแบบคือผมความรู้สึกผมตอนนั้นน่ะผมรู้สึกแล้วว่า ร่วงแน่นะครับเพราะว่าหยิบไม่ทันอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ด้วยไง แล้วก้มนะครับก้มๆไปปุ๊บปุ๊บ อีกนิดเดียวจะร่วงไม่ร่วงเหมือนติดอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ร่วงนะครับอันนั้นหนึ่งแล้วนะ ทั้งที่มันน่าจะร่วง แต่ไม่ร่วงแต่แตกครับทีนี้พอแตกใช่ไหมก็ต้องมีการเลี่ยมใหม่นะครับผมก็ พูดกับแม่แหละแต่ก็พูดแบบ ลอยๆออกไปนะครับว่าแม่เดี๋ยวผมไปเลี่ยมให้นะครับ ให้เงินออกก่อนแล้วทีเนี้ย ผมก็พูดงั้นไปแล้วก็พกไว้ทั้งอย่างนั้นน่ะแล้วทีเนี้ยเงินออกไปแล้ว2วันน่ะผมไม่เลี่ยมเด็ แล้วแบบ <laughs> แล้วผมขี่ผ่านร้านเลี่ยมพอดีวันนั้นน่ะ ครับ หนึ่งเลยอ่ะผมเหมือนผมแว่วนะเหมือนหูแว่วหรืออะไรก็ไม่รู้ ประมาณว่าหยุดหยุด ได้ยินเสียงแบบเนี้ย2รอบหยุดหยุด แต่เสียงมาจากไหนไม่รู้ผมก็หันไปมองหยุดอะไรวะหยุดตอนแรกคิดว่าตำรวจเรียกปะวะก็เลยหันไปมองข้างหลังแต่ไม่ได้ทักนะ หยุดอะไรวะอะไรเงี้ยไม่ได้พูดคิดว่าตำรวจเรียกให้หยุดมั้ง <laughs> นะครับก็เลยหันไปมองไม่มีนี่หว่าก็เลยขี่ไปต่อ ปื๊ดแล้วรถเนี่ยเหมือนกับล้ออ่ะมันฟรีเหมือนล้อมันหยุดของมันเองอะครับ ครับตอนเข้าโค้งอ่ะร้านอ่ะอยู่ตรงโค้งพอดีเลยแล้วผมเข้าโค้งเลยร้านไปแล้วครับประมาณ100เมตร ครับผมประมาณ100เมตรแล้วมันมีโค้งที่2เหมือนแบบว่ามันฉลับอ่ะรถจะล้มเอาอ่ะนะครับก็เลยคิดได้ว่าเอ้ย เลี่ยมต้องเลี่ยมนี่หว่าผมขับรถย้อนศรเลยฮะ กลับมาที่ร้านเลี่ยมเหมือนเดิมแล้วผมรีบส่งเลี่ยมเลยว่าแล้วทำไมวะความรู้สึกมันแบบลืมอะไรเปล่าวะ อ๋อแล้วลืมเลี่ยมบอกแม่ไว้นี่หว่า เท่านั้นแหละผมเลี้ยวรถกลับเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อนะฮะที่มันเกิดกับบุคคลบุคคลหนึ่งถ้าไม่เจอเองคุณก็ไม่รู้หรอกนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของแม่ย่านาคที่ผมมีอยู่นะฮะแล้วผมก็บอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็น1ใน4แม่ นะครับผมขอเรียกว่าแม่นางพรายนะครับผมทั้ง4แม่ที่ผมมี แล้วแต่ละแม่เป็นของจริงทั้งนั้นนะครับผมมีตัวมีตนเป็นของจริงนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังกันนะครับเรื่องนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ครับผมยืดเยื้อยาวนาน ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ